อยากได้ของโคเน่อะ
ต้องครับต้องครับ ช้าๆอย่าหยิบคนละลูกพอคนได้เดินสุดท้ายเลยเพราะให้หยิบสองลูกมันหมดก่อนเดี๋ยวมีอีกหยิบคนละลูกพอคนได้เดินไกลๆเอาขอบคุณมากไม่ต้องเดี๋ยวค่อยเดินกันไปไปเลยไป คนละลูกคนได้เดินหลายๆรอบ คนละลูกคนละลูกคนได้เดินหลายๆรอบค่ะถ้าหมดก่อนเดี๋ยวคนได้ไม่ยอมเดิน แกล้งไม่หยิบบ้างก็ได้เดี๋ยวคนเน่เดินมาอีกรอบหนึ่ง ไอ้แมวอย่าเอาหลายลูกคนเน่ให้เดินจนสุด เดี๋ยวมันมีหลายกล่อง
ไม่สามคน
คนเน่ใส่เสื้อเบอร์อะไรนะคนเน่ใส่หมายเลขอะไรอ่ะ เบอร์อะไรอ่ะเบอร์20นะคนเน่เบอร์20คนเน่เสิร์ฟ ซ่อมแล้วก็ซื้อเสื้อเบอร์20ด้วย
ยังไม่เหนื่อย
ไหมเนี่ยมีอยู่ทีมเดียวนะทีมอื่นไม่มีเสิร์ฟนะ นะ ได้เดี๋ยวมีกล่อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หมดเอากล่องมาเก็บข้างหลังด้วย
โหดจริงๆ
นี่ คนนี้มาเสิร์ฟส้ม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วของมาเก็บด้วย
นี่ครบแล้ว
ไป